เอาละครับคุณทีนครับแคปซูลแรกครับอะไรดี
อ้าว
เอาช่อง Coffee Mix
เป็นใคร
1 2 3
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
แคปซูลที่สองป้ายไหนดี
อ้าว
ทิปโก้ครับผม1 2
สองสาม โอ้
เชียร์กันจังเลยนะทิปโก้เนี่ย
ไม่ดีนะดีไงถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วแคปซูลไม่ระเบิดก็มีสิทธิ์รับทองรับเครื่องซักผ้า
ใช่นะฮะแต่ถ้าไม่เข้าไปเลยก็ยังดีกว่าเลยนะฮะ
ไม่ดีไม่ดีไม่เสี่ยง
ไม่ได้เราต้องเสี่ยงถึงจะสนุก
อ้าวแคปซูลที่สามป้ายไหนดี
โอเคมา โตโต้ฮะ
ชุดเครื่องนอนโตโต้สัมผัสใหม่แห่งการนอน
โตโต้ One
ชื่อพี่
ที่ตัวเบเบ ที่ตัวตาลาลาที่ตัวเบเบ
ฤดูกาลแรก
และแคปซูลที่สี่ป้ายไหนดี
ฉลาม ฉลาม บุกสู้ชีวิต
One
ชื่อ
พี่ครับไปยืนรอเลยครับพี่ไปยืนรอเลยครับ
แคปซูลที่ห้าครับป้ายไหนดี
อ้าว
บิก้า บิก้า
ข้าวโพดกรอบบิก้ากรอบอร่อยทุกสถานการณ์
One 2 3
2 3
และแคปซูลที่หกสุดท้ายแล้วป้ายไหนดี
เอเซ่กับเอเซ่อ่ะ
เอเซ่รองเท้าแอโรบิก
อะไร
ตื่นเต้น
มีคุณด้วยเหรอ
ฮะ
มีคุณด้วยเหรอในพวกนี้มีคุณด้วยเหรอ
มีสิ
อ้าว
มีมันจะไม่มี
ก็ใบนี้เลย
บ้า อ่ะ
อ้าวเอเซ่จะมาเป็นใคร1
หนึ่ง
2 3
โดนโดนละลา โดนโดนละลา
โอ้นี่ไม่ต้องบอกเลยอ่ะเดินเข้าประจำที่เลย
เดี๋ยว
รู้ไงอ้าวพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเข้าเลย โอ้ยนี่ซ้อมมุกนี้เลย
มันก็เปิดโดนเลยทุกอาทิตย์ ไม่มีจำ ระเบิดทั้งหมดนะครับ3แคปซูลมาดูสิว่าแคปซูลไหนมั่งพร้อมแล้ว
แคปซูลแรกนะคะนับพร้อมกัน1 2 3แคปซูลต่อไปค่ะ โอ้โห
ประสิทธิ์ไปโดนด้วยเลยประสิทธิ์
สองหนุ่มกับอีกหนึ่งสาว
เฉลยนะครับ
1 4 5
ข้ามไปอีก3
เรียบร้อยก็เป็นอันว่าคุณทีนนะคะนี่รับไปเลยทองคำหนัก1
ครับ
บาทจากไอศครีมวอ
ขอบคุณครับ และนี่
อันนี้ด้วยเชิญ